งานแถลงข่าว Miss Tourism World ห้าสิบ เขต ห้าสิบ คน กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ที่จะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยววิถีชุมชนอย่างยั่งยืน ให้กับ ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร หลังเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก รวมไปถึงประเทศไทย และที่สำคัญคือกระทบอย่างมากต่อกรุงเทพมหานคร การร่วมมือในครั้งนี้เพื่อเฟ้นหาทูตการท่องเที่ยว และทูตการกีฬาประจำเขต เพื่อทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว การกีฬาและวัฒนธรรมท้องถิ่น ในงานนี้ยังมีพิธีแต่งตั้งสามหนุ่ม คิม คอป บาส บี เค สี่ เอส บี ไฟว์ เป็นทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา ไอดอลช่วยชาติ เพื่อทำหน้าที่เผยแพร่และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวการกีฬาอีกด้วย รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ครั้งนี้ต้องต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆ เพราะเป็นนิมิตหมายและเป็นมิติใหม่ที่ไม่เคยมีในการประกวดนะครับ ที่เรามาประกวด Miss Tourism World กรุงเทพ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะมาเฟ้นหาทูตการท่องเที่ยวและการกีฬา เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณจริงๆ และขอเชิญชวนและสาวงามนะครับ ที่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ที่วันนี้ท่านจะเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งที่จะมาช่วยชาติ เป็นหนึ่งที่จะมานำเพื่อเป็นสื่อกลางในการที่จะหาอัตลักษณ์ของแต่ละเขตนะครับ ที่จะสืบค้นหาที่ทุกคนยังไม่รู้อีกมากมาย ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญและก็น่าท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ สำนักงานเขต เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะครับ ไม่ เราต้องดูแลบำรุงรักษาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเน้นในเรื่องของปริมาณอย่างเดียว เราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพ เพราะฉะนั้นสาวงามทั้ง ห้าสิบ คนเป็นสาวงามที่มีคุณภาพแน่นอนนะครับ ทางกองประกวดเนี่ยได้เฟ้นมีหลักเกณฑ์หลักการพิจารณาอย่างชัดเจนที่สุดครับ ต้องขอขอบคุณทางกองประกวดด้วยครับครับ
กราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารนะครับที่ได้เห็นความสำคัญของการประกวด Miss Tourism World Thailand นะครับซึ่งเป็น ลิขสิทธิ์ระดับโลกนะครับจริงๆเราก็ไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องของการประกวดเป็นหลักแต่เรามุ่งเน้นเรื่องของการเฟ้นหาทูตการท่องเที่ยวและก็ทูตการกีฬานะครับซึ่งเราก็ได้ดำเนินการมาแล้วก็ประสบความสำเร็จมาเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของการจัดประกวด Miss Tourism World Thailand นะครับ Miss Tourism World ประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด คนที่ผ่านมานะครับซึ่งเราก็ได้มี มีความแตกต่างนะครับจากกองประกวดอื่นเพื่อที่จะเฟ้นหาสาวงามที่ไม่ใช่มุ่งเน้นเรื่องของความสวยงามเป็นอย่างเดียวนะครับแต่เน้นเรื่องของความสามารถนะครับแล้วก็ที่สามารถที่จะให้น้องๆนะครับ ได้มีโอกาสนะครับมีเวทีได้แสดงออก
ต้องบอกว่าประเทศชาติแล้วก็ทั่วโลกนะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยบอบช้ำมาก แล้วก็เราลืมมองไปว่าอีกธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาและเติบโตชัดเจนมากคือธุรกิจออนไลน์ จริงๆแล้วการท่องเที่ยวสามารถขับเคลื่อนธุรกิจได้ผ่านออนไลน์นะคะ ซึ่งตรงนี้เราเลยมองเห็นความสำคัญว่ามีกลุ่มบุคคลหนึ่งที่เป็นนางงามเป็นคนสวยและเป็นคนเก่ง อยากเสนอตัวขึ้นมาช่วยประเทศ ดังนั้นเนี่ยเราต้องบอกว่าทูตการท่องเที่ยวของเราแตกต่างคำว่าแตกต่างของเราเนี่ยเพราะว่าทูตการท่องเที่ยวเราเนี่ยนะคะจะได้รับสายสะพายอันทรงเกียรติ น้องๆจะมีเพจที่ต้องดูแล ห้าสิบ เพจ ห้าสิบ คน และสิ่งที่เราต้องบอกว่าเป็นปฏิญาณตนของน้องๆทุกคนนะคะ ที่เป็นทูตการท่องเที่ยวคือทุกคนเนี่ยจะต้องลงมาช่วยช่วยชุมชนอย่างยั่งยืน อันนี้เป็นเป็นสโลแกนเราเลยคือครองใจทุกสายตาทรงคุณค่ามากกว่าความงาม ดังนั้นกรุงเทพมหานครนะคะ หลังจบจบนี้แล้วจะได้ทูตการท่องเที่ยวห้า ห้าสิบ คน ที่ได้รับสายสะพายจากทางท่านอัศวินขวัญเมืองค่ะ
พี่เองก็ตอนนี้ก็ทาง Idol Change ก็จะส่งนะคะตัวแทนในในกลุ่มของเราใน Idol ที่เรามี สามร้อย กว่าคนเนี่ยเข้าร่วมเพื่อจะได้คัดเลือกแล้วก็ได้ทำหน้าที่ช่วยให้การท่องเที่ยวมันกลับมา แล้วก็กระตุ้นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโซเชียลของน้องๆเราเชื่อว่า Idol เนี่ยข้อดีคือเขามีโซเชียลที่ดีอยู่แล้วอยู่ในมือมีเพจที่ของเขาที่มีผู้ติดตามสูงอยู่แล้ว ถ้าเราเอาตรงนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ไม่ใช่แค่แค่โพสต์ว่าสวยหรือร้องเพลง มันก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมือง เราถึงแบบตรงกับคอนเซปต์มากก็คือ Idol สวยช่วยชาตินั่นเองค่ะ ก็พี่กุ้งก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่ต้องขอบคุณกทม แล้วก็ขอบคุณเอ่อวัฒนธรรม แล้วก็การท่องเที่ยวที่ให้โอกาส Idol Exchange งานเล็ก ๆ แล้วก็ได้ร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วยค่ะ
ก็สำหรับสีนะคะ ในฐานะผู้จัดการกองประกวดนะคะ อยากจะเชิญชวนค่ะ สาวไทยมากความสามารถอายุ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ปี สามารถติดตามนะคะ และมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา ห้าสิบ เขต ห้าสิบ คนนะคะ ทาง Facebook ค่ะ Miss Tourism World Thailand ค่ะ หรือ Miss Tourism World ตามด้วยชื่อจังหวัดนะคะ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด เขต เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ และอย่าลืมนะคะ Miss Tourism World กรุงเทพมหานครเร็วๆนี้ค่ะ